เอาเอาเอาก็เอายากอยู่เด้อมันเอาง่ายๆร้านแซมกับไอ้เขาครับปลาซิวมันยันล้วนๆ นี่ครับเขาก็อวยแล้วเวลาเขาลงเขาก็อวยขึ้นมาแบบนี้ครับมันเข่าเข่าอีหลีครับพี่น้องเข่ามันเข่าไปครับ นี่ตัวนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่งามๆครับใส่งามๆนี่ครับ มาแล้วมาแล้วดึงแล้วดึงแล้ว โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง ว่าเสียวรถเข้ามานี่เข้าบ่ได้เลยพี่น้อง ติดตมตรงนี้ เหยียบขึ้นบ่ได้วะ <laughs> ครับผมพ้อกันคือเก่าครับกับ channel เฮาคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง อ่าครับมื้อนี้ บรรยากาศก็อยู่ประมาณเที่ยงแล้วพี่น้อง เฮาสิออก <coughs> บ่มีแนวล่าพี่น้องไปหาใส่ปลาซิวอีกคือเก่าครับผมคลิปนี้ ด้วยกระติกสี่ใบเฮานี่คือเก่าครับ ครับติกน้ำสี่ใบ ติกน้อยเนาะติกน้ำน้อยครับ สี่ถังพี่น้อง เดี๋ยวอีใส่ถิ่มไว้เที่ยว ได้หมกแรงมาลุ้นกันว่า น้ำมันขึ้นนะครับน้ำลวดเนี่ยมันปลาซิวมันยังสิสิอยู่ในคลองในหนองบ่ หรือว่ามันออกไป ตามทงตามท่าเบิดแล้ว ยังอยู่บ่สิมีตัวอยู่บ่พี่น้อง เดี๋ยวเราไป ลุ้นดักน้ำกันคือเก่าครับด้วยกระติกน้ำนี่คือเก่าครับพี่น้อง <coughs> โอ้ ก็มีปลาซิวแลนอยู่พี่น้องนี่ครับ เจอกันยังมีปลาซิวแลนอยู่เลย นี่ครับยังมีปลาซิวอยู่เดี๋ยวผมสิลองดักเบิ่งพี่น้องโอ้หลังดักยาวไปพี่แหละ น้ำมันขึ้นไหลมาจากตาน้ำหมดนี้ครับ เดี๋ยวเห็นเห็นโตปลาซิวอยู่พี่น้องเห็นปลาซิวมันแลนอยู่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเห็นโตปลาซิวอยู่แต่น้ำไหลแล้วไหลค่อยๆ นี่ครับเดี๋ยวผมสิดักไปนี่แหละพี่น้องยาวๆไปนี่แหละครับ ครับหวัดดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกคนนะครับเนาะ นี่ครับ เอาเอามาน้ำกันซีถังนี่แหละพี่น้อง นี่ครับอาหารมันหัวอาหารมันก็แบบเก่าเลยพี่น้องใช้เพื่อ เอฟ ซี เก่าใหม่เพิ่นเข้ามาเนาะ นี่ครับข้าวเจ้านะครับ แล้วก็กะปิ ครับข้าวเจ้าก็กะปิ แล้วก็ลำอ่อน ครับ ลำอ่อนครับลำอ่อนขัว ลำอ่อนขัวแล้วนะครับแล้วเขาก็เอามาผสมกันเลยครับเนี่ยสามตัวนี่ครับ เอาขยำใส่กันเลยครับสามตัว เดี๋ยวขอ <coughs> ยำจักหน่อยครับแล้วเอามา แต่เบิ้งน้ำกันพี่น้อง นี่นะครับส่วนผสมของมันเนี่ยพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาครับ นี่ครับข้าวเจ้าเขาก็ใส่ลำอ่อนเข้าไปจักยุบหนึ่ง จักกำหนึ่งครับ ครับ ขยำเนี่ยให้เข้ากันพี่น้อง ครับ เอฟ ซี ครับขยำให้เข้ากันก้อนแบบนี้เลยพี่น้องเหนียวเหนียวแบบนี้เลยครับเนี่ย เหนียวแบบนี้ครับสำหรับ เอฟ ซี ใหม่เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับนี่ครับ แล้วเขาก็ วิธีใส่เขาก็มาใส่ตรงนี้เลยครับ นี่ครับคือเก่าแบบเก่าเขานี่แหละพี่น้อง สำหรับผู้เป็นเขา ขวดน้อยไว้พร้อมครับ นี่ครับ ประมาณนี้แหละพี่น้องวิธีใส่เหยื่อ มานี่ลงไปดักน้ำกันพี่น้องวิธีดักมัน ไป นี่ครับพี่น้องใส่ประมาณนี้ครับ น้ำเขาวิธีดักมันก็ นี่แหละครับลงไปนี่เลยกดน้ำลงไปเลยครับ นี่ครับกดน้ำเข้าไปเลย น้ำไปจักหน่อยครับ นี่เลย ประมาณนี้เลยพี่น้องวิธีการใส่มันครับ นี่ครับ นี่แล้วการใส่เขาก็ใส่ประมาณนี้แหละพี่น้อง สำหรับ เอฟ ซี ใหม่เนาะผู้เข้ามาครับ นี่มันน้ำไหลมันสิไหลเขาฟังเขาก็หาไม้ไปกึ่งไว้ครับ นี่ครับเขากันบ่ให้มันไหลเขาฟังพี่น้องเขาหาลักไปซักไว้แบบนี้ครับนี่ครับ ผมเหลืออยู่สามอันพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวผมใส่ไว้อันนึงแล้วได้อันนึงแล้วเดี๋ยวเหลืออีกสามอันผมก็ใส่ไปเช้านี่แหละครับนี่เช้านี่ ครับเดี๋ยวเวลาใส่เวลาอีกประมาณสามสิบนาทีหรือชั่วโมงนึงก็แล้วแต่เฮาแหละครับ นะครับเดี๋ยวเฮาจึงมากู้เบิ่งน้ำกันว่าสิถือขึ้นบ่ถือเนาะ แต่ว่านานี่ตั้งแต่น้ำมันหลากพี่น้องน้ำมันหลากคือล้นออกไปน้ำให้ทงน้ำทาก็บ่ทันได้เคยมาใส่จักเทื่อเลยพี่น้องเพราะว่า ผมคิดว่าป่ามันน่าสิไปน้ำน้ำ ออกไปน้ำทงเนาะผมก็เลยบ่ได้มาดักแต่ว่าผมมื้อนี้ผมได้มาส่องเบิ่งผมเลยเห็นว่า เออปลาซิวมันก็ยังยังมีอยู่โตอยู่ก็ยังอยู่มีอยู่ครับ เดี๋ยวเราก็เลยมาลองดักเบิ่งครับพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้ เดี๋ยวค่อยๆมาลุ้นน้ำกันตอนยามแต่ว่าตอนนี้มันสิเริ่มมีปลาซิวแลนมาแล้วครับ นี่ครับเริ่มมีปลาซิวแลนมาแล้วพี่น้อง อ่ะครับเดี๋ยวเจอกันอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง หรือเครื่องชั่วโมงเราจังมาลุ้นน้ำกันเอาเขาเราพี่น้องเร็ว นี่ครับมาแล้วเขาแล้วก็มีครับ นะ นี่ครับพี่น้องเขาแล้วก็มีครับผม เสียงดินตุกตักตุกตักเขาแล้วได้พี่น้องน้ำเสถียรในในกระติกอะ คือเขาไปแล้วครับเริ่มเข้าไปแล้วใช้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> ใช้เรียบร้อยแล้วครับเสียงเขาเสียงเขากระติกปุ๊กปักปุ้งปังปุ้งปังอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเขาถิ่มไว้จังหน่อย สีหลังพี่น้องเอามามือนี้เอามาสีหลังครับ เดี๋ยวเขาอีกจังหน่อยสักครู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่น้องเขาไอพี่น้องหลังจากที่เขาดักไว้ ไม่บ่มันชั่วโมงกว่าๆมันสิผมเข้าไปในบ้าน <laughs> ไอ้ครับ เขาไปยกเบิ้งปลาซิว หลังจากที่บ่ได้ใส่โดนแล้วมันสิถือบ่ครับผม เอามาฮอดแล้วพี่น้อง คือบ่คือบ่ใครมีป่าเลยเนาะบัดนี้น้ำกำลังสิขึ้นมาเรื่อยๆเลย น้ำกำลังสิขึ้นพี่น้อง นะ ลงไปยกเบิ่งพี่น้อง สิเป็นสันใด ยกเบิ่งดู จะได้พบปนบ่ ได้พบหมกบ่ โอ้ หงาอยู่ได้พี่น้องเสีย หงาอยู่ครับได้หลายอยู่โอ้เข่าหลายอยู่ครับเสียส่องซาบลาบเลย ป้าดเตอ พี่น้องเมียว อ่าพี่น้อง คุ เอ้ยลืมเอาไอ้ไอ้ตัวเท่ไหมขวดเท่ไหมพี่น้อง ขวดที่ผมเทใส่น่ะผมลืมเอา นี่ลิ้นน้ำออกจังหน่อยกันเดี๋ยว เอาจึงเทสุดยอดเลยครับ เอา ลิ้นเสียขุเลยพี่น้อง ขวดเดียวขวดเดียว อืม สิดักไว้อีกบ่ น้ำมันขึ้นเลยพี่น้องน้ำขึ้นหลายๆแล้วมันก็ บ่ใครนี่แล้วไปน้ำน้ำเลยได้ป่ะนี่ น้ำขึ้นหลายแล้ว เดี๋ยวค่อยสังเกตการอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับ ถังเดียวพี่น้อง มึงบ่ได้เอา ผมต้องคอยลิ้นน้ำออกก่อน นี่ครับ เอาไปยามมืออีกครับเหลืออีกสามถัง สดๆเลยเสียงดิ้นยับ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 อยู่ ถืออยู่ถืออยู่ครับหลังนี้ก็ได้ เขาอยู่ นี่นะ เสียงเลย ค่อยมาก่อนค่อยมาก่อน จวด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 โอ้ เทเข่าออกก่อน เดี๋ยวเข่าสิไหลลงในหันครับ พี่น้องเลย โอ้ พี่น้อง นี่ก็เขาคักคือกันวะ มึงดู เอาคักคือกันครับเปีย เต็มอีหลีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นน้ำออกก่อนครับ ไว้ลิ้นน้ำออกก่อน น้ำไหลน้ำไหล โอ้หลุดออกเลย ลืมเอาขวดลืมเอาขวดมาแล้วมัน ยากเนี่ยจังหน่อยเด้อพี่น้องเลย ผมต้องคอยลิ้นน้ำออกก่อนครับเห็นมัน ถ้าเทใส่คู่เราน้ำมันที่อยู่ในคู่หลายแล้วมัน ลงไปเลยบัดนี้โอ้ แต่ปลาซิวอ่อยต่อย โอ้ยบ่น้องใสเจ้า บ่ตายจักโต เหลืออยู่สองหลังพี่น้อง เขาคือกันหรอวะพี่น้องเทื่อสิน้อยสิหลาย จะต้องไปยกเบิ่งก่อนครับ ตั้งไว้ดีความเนี่ยบ่ได้กินเลยได้นี่ นี่ครับสองหลัง เดี๋ยว น้ำลึกอะ น้ำขึ้นพี่น้อง โอ้ เนี่ยเสียงดินได้ยินมาพี่น้องปวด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 อยู่ เนี่ยอันอื่นใส่กับบ่ใครเขาได้พี่น้องเนี่ยตัวนี้มัน เขาดีครับพูดอ่ะ ดู ปลาไม่ใช่ตัวใสๆเลย ตัวปลาไม่ใช่ตัวใสๆเลยพี่น้อง ลิ้นน้ำออกก่อนเสียเวลาตรงนี้แหละ บางทีเขาต้องมาลิ้นน้ำออก ลิ้นออกเบิดเลย ว่าบ่ได้เอาอันนั้นมา เอาออกมาแล้วลืม เฮ้ยว่านะ ปลาล้วนๆเลย พูดอ่ะโอ้บักใหญ่ก็มีครับ บักใหญ่ก็มีพี่น้องพูดอ่ะ หลายครับ อ่ะอีกหลังเดียว โอ้ยอันนี้หัวซักไหมพี่น้อง หัวซัก หัวซักกระเทียม โอ้ย เป็นจังไดเนาะบัดนี้หัวซักไหม อยู่พระโตเนาะบัดนี้ เดี๋ยวลุงไปเบิ่งก่อนพี่น้อง หัวทิ่มไหม หัวทิ่มสิ หัวทิ่ม นี่ครับ ที่บ่ได้เอานั่นมาเป็นที่ละสาเหตุ หัวทิ่มไหมตัวนี้ไหมพี่น้อง หัวทิ่มลง มันหัวบ่ทิ่มลงนี่ได้ที่กันครับแต่ว่าก็เข้าหลายอยู่เด้ เพราะมันแปรขมูผมต้อง นะครับ ขนาดหัวทิ่มเลย เนี่ยขนาดหัวทิ่ม โอ้ย สายเข่าพี่น้องมึงนึงเงิน สายเข่าสายเข่า มา อันสุดท้ายแล้วพี่น้องโอ้ได้บักหลายเลยครับ ไม่ได้หน่อยเด้ ตัวนี้ว่าบ่ถือก็ได้อยู่ครับนี่ เอา เทน้ำกันครับ จวก โอ้ยมีแต่บักไงเลยตัวนี้ พี่ดาพี่น้อง สี่อัน สี่อันยามรอบเดียว ผมบ่ได้ยามไปหลายได้อพี่น้องบ่ได้ยามหลายเอาซะนี่ครับเอาพอได้ไปหมกบ้าน เอาไปหลายแล้วมันก็บ่มีผู้เฮ็ดกินเฮ็ดบ่ทันครับ นี่ครับโอ้ยตัวงามพี่น้องซิวครับ เนี่ย นี่จะบักงามๆเลย มื้อนี้ก็พา เอฟ ซี มา ล่าหาปลาซิวกันคือเก่าครับผม นี่ครับซี่หลังครับนี่จะบอกสวยๆเลยครับเนี่ย อย่า ได้แล้วถ้วยบักใหญ่นึงพุ่นแล้วนี่ มื้อนี้ก็พา เอฟ ซี มา หากินบ่ได้หาปลาซิวไปหมกกินแลงคือเก่าครับผม นี่ครับ หากินตามมันบ้านเขาคือเก่า ครับผมมื้อนี้ก็พา เอฟ ซี มาหากินดักปลาซิวกินคือเก่าล่ะพี่น้องหาดักปลาซิว บ่ได้มาดักโดนแล้วพี่น้องเห็นว่าน้ำมันหลากก็เลยบ่ได้มาดักครับ นี่ครับ อุปกรณ์การดักของเขาพี่น้อง นะครับนี่ครับรับรองว่า ได้แท้เขาแท้ครับ ผมนี่เป็นถังน้ำหรือว่าที่เป็น ถังพวกน้ำยาล้างกระเบื้องอหยังเสียครับ ว่าแต่มันเป็นถังน้อยๆแบบนี้พี่น้อง เขาก็เอามาแล้วก็มา เฮ็ดนี่ใส่ งามันใส่อย่างที่ครับงาขวดสองอัน นี่ครับ เอาไปดักกินรับรองว่าบ่พลาดพี่น้องเข้าตลอดครับ ผมดักอยู่ทางจันทบุรีครับ ครับ แต่ว่าทางอื่นก็บ่รู้เนาะพี่น้อง แต่ว่า บางเที่ย เอฟ ซี ก็ว่าบ่เข้าแต่ว่า ผมดักยามใดก็เข้ายามนั้นพี่น้อง ครับมาดักยามใดก็เข้ายามนั้น นะครับ นี่ครับ ก็มื้อนี้ก็เลยมาดักอีกรอบนึงพี่น้อง หลังจากที่เฮาบ่ได้ดักกันมาโดน ครับบ่ได้ดักเป็นแปดเดือนแล้วพี่น้องบ่ได้มาดักเพราะว่าน้ำช่วงนี้มันน้ำหลากพี่น้องน้ำไหล น้ำหลากน้ำเข้า ฝนตกดูเนาะน้ำก็หลายก็เลยบ่ได้ ผมก็สิมีเวลาที่ว่าหยุดวันวันพุธวันหยังเป็นซี่ล่ะผมก็สิออกมาคิดฮอดพี่ฮอดน้องก็พามาหากินหาอยากกันคือเก่าทาง channel เฮาเนาะครับคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง ขอบพระคุณมากมายเนาะครับที่เขามาติดตามแล้วก็มาเป็นกำลังใจกันนะครับทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบพระคุณมากๆครับผม จันทบุรีคือเก่าคนอีสานนะครับบ่ว่าสิไปอยู่ไสถ้าเจอมองหากินหาอยากนั่นคืออดบ่ได้ครับก็ได้หากินคือเก่าครับผมขอบพระคุณมากๆครับที่เขามาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับที่เขามาติดตามเป็นกำลังใจตลอดนะครับ ว่าที่เบิ่งวิธีการหากินหาอยากหรือว่ามีอุปกรณ์การดัก ปลานะครับใหม่ๆนะครับดักปลาดักปูดักซิกุ้งดักซิวดักหนูดัก อันนี้หลายๆอย่างนะครับ ถ้าเขามีโอกาสหรือว่าเฮ็ดแล้วมันเป็นจริง ก็ที่ได้ถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งนะครับทางช่องคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดนะครับ ตามวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับเนาะขอบพระคุณมากมายนะครับ ที่เขามาติดตามแล้วก็ขอเป็นกำลังใจคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็ได้หมกปลาคือเก่าครับผม ครับอย่าได้ได้พี่น้อง บ่ได้น้อยครับบ่ได้น้อยเอลี่เลยพี่ ครับมีแต่ตัวใหม่บ่ตายจักตัวพี่น้อง ครับเจอกันใหม่อีพีหน้าสวัสดีครับ